นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชคปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะบางหันนี่เน็ตมันสะดุดนะคะ เน็ตมันสะดุดมันเป็นอีหยังบ่รู้สองมือแล้วเนาะค่ะ มันเป็น เอ่อเฮาฟังกับบ่รู้เรื่องหรอกค่ะ มันไลฟ์สดแต่จริงๆอ่ะแม่ครูอยากไลฟ์สดมากกว่า เพราะเอ่อเวลาพูดมันจะได้ยาวๆเนาะค่ะ แต่ว่าขันเป็นคลิปมันแค่สิบนาทีเนาะ แต่ว่าแม่ครูก็จะเล่นให้อ่าน้อยๆเนาะค่ะอย่าว่าอันเว้าหลายอีกเด้ออ่ะ เอาไหมค่ะ นี่เนาะค่ะ ปู่เพิ่นบอกเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเก้ากับเจ็ด จังไดกะมาเพิ่นมาซื้อเอ้ยเพิ่นมา ค่ะมึงบ่ได้มึงกลับไปนอนเว้นโลดเด้อเพิ่นว่าจังซี่กูสิเอาบักซื้อไปเล่นอีหยังเนาะเพิ่นว่าเออบักซื้อว่าอั่นกะสิเล่นน้ำกับปู่นี่ล่ะว่าซั่นเออกูสิพามึงเล่นน้ำเพิ่นว่าจังซี่อืมมันก็มีเอ่อ ที่ที่ที่มันมีเนาะค่ะก็มีเจ็ดมีห้ามีหนึ่งมีเก้าเนาะค่ะ แล้วในวงนะคะ ในวงปูวงไห้นั่นสวยที่สุดแล้วเพิ่นว่าบ่หลอดเพิ่นว่าเฮ็ดจังไดก็บ่หลอดเนาะค่ะ กะจะมีเจ็ดเก้าห้านะคะเฮาวินเอาเนาะค่ะ แต่ว่าเลขปูนี่รู้สึกมาบ่อยนะคะ มาบ่อยเนาะค่ะ มาบ่อยจะมาเล่าอีกตัวไหน อย่าลืมนะคะกำลังวันสิบห้านะคะมื้อนี้กำลังวันสิบห้าลองเอาเลขสองเลขเจ็ดเลขเก้าไปใส่มึงเด้อค่ะ เอ่อเอาเลขสองเลขเจ็ดเลขเก้าไปใส่กำลังวันสิบห้าเนาะค่ะนะมื้อนี้สำหรับผู้ที่เอ่อไปกินตำลาวเด้อค่ะ ปู่บอกว่ากูห่อไว้ให้สูละเด้อเพิ่นมากูห่อไว้ให้สูละเด้อ แต่กูสิไปมึงมาให้เนาะค่ะ ไปมึงมาให้อีกตัวหนึ่ง ซื้อเอ้ยเดี๋ยวปู่สิไปมึงมาเด้อกูได้ยินเขาคุยกันอยู่ เขาสิมีตัวเปลี่ยนอยู่แต่เขาว่าท่านได้ตกลงกันเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าสูหูบอเดินทางไปไกลๆมันมีประตูน้ำอยู่นะเพิ่นว่าเนี่ยนี่คือนี่คือปริศนาของปู่เพิ่นว่ามันมีประตูน้ำอยู่เด้อประตูน้ำมันมีจักประตูเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะเพิ่นอาจจะสื่อถึง สถานที่ที่ไปออกเลขบอจังเสียเนาะค่ะเมื่อคืนนี้เนาะค่ะให้ดูสามแถวแรกเนาะค่ะให้เบิ่งสามแถวแรกเด้อแถวที่สี่นี่เพิ่นจะกะลั่นตีว่าเลขจะมาตัวใดเนาะค่ะซึ่ง เฮานี่ที่ที่เฮ็ดเนาะค่ะเราจะเอามาแบงค์มาคนแค่ละหนึ่งใบเนาะค่ะโดยที่บ่ได้นัดหมายกันเลยและเอามาแต่งขันเพิ่นมันจะออกเด่นที่ห้าเมื่อวานนี้นะคะเมื่อคืนนี้มันจะออกเด่นอยู่ที่ห้าและหนึ่งเพิ่นบอกว่ามือนี่บักรอเอาเด็กหน่อยมานำเด็กนั่นก็คือหนึ่งเนาะค่ะนั่นสิบห้าหรือแปดหนึ่งเนาะค่ะ พอเลยบอกว่าเดี๋ยวจะขอลูกสาวกูมึงมันจะเป็นตัวใด เป็นหนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดสามแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์นี่อ่ะเพิ่นก็เลยขอใหม่ค่ะเพิ่นขออีก ขอเพราะอีหยังที่ค่ะขอเพราะอยากรู้ว่ามันจะหลุดอีหลีบอหรือมันจะไปได้อีหลีบอจังเสียเนาะค่ะ เพิ่นเลย ขอมาใหม่เนาะค่ะ มันก็ยังอยู่สิบห้าเหมือนเดิมค่ะ อยู่สิบห้าเหมือนเดิมเด้อ นี่ค่ะ เพิ่นบอกว่ามื้อนี่ก่อนที่เราจะแต่งขันเนาะค่ะเพิ่นว่ามื้อนี้บักรอเอาเอาเอาเด็กหน่อยมานำเด้เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะซึ่งเราไม่รู้ได้ซ้ำว่าน้องเขียวหรือบักรอบักรอนี่คืออ่าทอมเนาะค่ะเพิ่นเป็นทอมโทษหลายๆเด้อค่ะคือจะเอ่ยแบบนี้เพราะว่าที่ปูเอิ้นบักรอนี่หมายถึงทอมหรือผู้หญิงเป็นผู้ชายจังซี่เนาะค่ะคือลูกศิษย์เพิ่นน่ะล่ะค่ะเพิ่นจะเอิ้นบักรอเนาะค่ะ บักรอมันเสียเอาหนึ่งมาบักรอเอาหนึ่งมาอีหลีค่ะโดยที่ยังไม่ได้แต่งขันนะคะพอแต่งขันปุ๊บ เป็นอย่างนี้เลยค่ะห้าหนึ่งห้าหนึ่งคือเก่าเนาะค่ะ เก้าแปดเก้าสามสองเก้านะคะ นั่นแสดงว่า เก้าก็ยังเด่นอยู่นะคะเก้ายังเด่นกะสามารถกลับหัวได้เด้ค่ะเพราะหกมันค้ำกลางเฮ็ดจังใดเลขปูหกกับเก้ากับตัวเดียว อันนี้ช่องของแม่ครู่เด้อค่ะผู้ใดสิว่าแม่นบ่แม่นกะสร้างเออเพิ่นบอกว่าถ้าให้เก้าศูนย์ออกเก้าศูนย์ก็คือถูกท่านให้เก้าศูนย์ละออกหกศูนย์บ่ถือบ่ถือกะสร้างเจ้าแต่ว่าข่อยถือเทิงข้างล่างข้างบนนี่เนาะค่ะนี่ละของแท้ก็เลยว่าจังสีนี่ละของแท้อย่ามาเว้าให้กันเนาะค่ะถ้าหกก็ต้องเป็นหกเก้าก็ต้องเป็นเก้าก็สร้างเจ้าก็เลยว่าจังสี่ข่อยนะหกกับหกเก้ากับเก้าบ่แม่นว่าซั่นแต่ตัวแม่คู่นี่เลขของปู่มีตัวเดียวที่เหมือนกันคือเก้ากับหกตัวอื่นไม่ต้องแปลเนาะค่ะ แปลแค่เก้ากับหกตัวเดียวเฮ็ดมาอยู่นี่สิบสองปีกับเก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะค่ะอยู่กินนะ เอ่ออยู่ได้ไปเป็นก็ย้อนเก้ากับหกปูนี่ล่ะอืมผู้อื่นเป็นจังใดก็สร้างหั่นเจ้าเถอะเนาะค่ะเนาะเออเพราะว่า ปู่เพิ่นสอนแม่ครูมาแบบนี้บอกแม่ครูมาแบบนี้ ถ้าเพิ่นบ่สอนมาแบบนี้แม่ครูก็จะได้แต่เก้าศูนย์เก้าศูนย์แห่งใจหน่อยๆนึงค่ะหกศูนย์เพิ่นว่าถ้ามันเตะของกูเด้อซื้อเพิ่นเว้ากับน้องแอกเนาะค่ะถ้ามันเตะกับของกูซื้อมันก็สิได้เป็นแค่หกศูนย์กับหกสามเนาะค่ะแต่เพิ่นบอกว่ามื้อคืนนี้สูมาบ่ตรงมือกูนั่นสูแล้วสูบ่มาคือเอ่อแม่ครูป่วยเนาะค่ะก็เลย ก็เลยบ่สามารถที่จะมาตรงวันที่ปู่ที่ที่ปู่บอก ที่ปู่นัดนะแม่ค่ะเพราะว่าแขนแม่ครูเก็บแห้งปวดแสบปวดร้อนเนาะค่ะก็เลยว่าปกติแล้วถ้าแม่ครูไม่สบายแม่ครูจะไม่ส่งเนาะค่ะเพราะว่าอย่างเพราะว่าอาจารย์แม่ครูบอกว่าถ้าป่วย เนาะค่ะถ้าป่วยส่งไปก็ไม่ถูกมันว่าขอจังใดก็บ่ถูกกับแม่นค่ะแม่ครูลองฝืนหลายเที่ยแล้วมันบ่ได้เนาะค่ะมันบ่ได้เพราะฉะนั้นก็เอ่อ จังไดแม่ครูก็เชื่อว่าปู่ก็ยังเมตตาเนาะค่ะ เมตตาอยู่ปู่ลูกไม่สบายนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก <laughs> ค่ะเอานี่ก็คือมันจะเด่นอยู่ที่ห้าเนาะค่ะหาหนึ่งบอเนาะค่ะแล้วปู่ก็ให้ห้าหนึ่งด้วยเนาะค่ะอ่ะ คือหนึ่งกับเก้าเนาะค่ะจะมาน้ำกันบอและ คุณตาบอกว่าเก้า จับคู่ได้ ได้มาแค่สามตัวเท่านั้นเด้แม่คู่แต่ว่าตานั่นเอาเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งตาสิล่องได้แค่เก้าสามกับเก้าสองโอ้เก้าสามอยู่ของปูอยู่เด้ <laughs> เพิ่นเพิ่นล่องให้เนาะค่ะเพิ่นล่องให้อยู่ประมาณนั้นโอ้ยหมด หมดมาแต่ใส่ละหนู อืม คืออยู่ในห่วงอยู่ <laughs> หมดมาแต่ใส่ค่ะนี่แหละค่ะ อ่าก็แสดงว่าหกมันยังค้ำอยู่นะคะหกยังมีโอกาสมาอยู่เนาะ หกมีโอกาสมาอยู่ค่ะเอ่อก็ค่ะเฮาซื้อหก ซื้อเก้าก็ต้องติดหกไว้น้ำเด้อค่ะเพื่อโอกาสพลาดเนาะอืมนี่แหละค่ะวันที่ยี่สิบเก้านะคะวันที่ยี่สิบเก้าเดี๋ยวปูเพิ่นก็จะมาบอกเฮาเอามาดูตัวเลขปริศนาของปู่ผู้ใดตีได้กะตีเด้อสำหรับตัวแม่คู่ ตัวเลขปริศนาของปู่มีหนึ่ง แม่คู่ว่าเจ็ด มาจังสี่ ไปจังสี่ ยัก ยักแล้วขึ้นเนาะค่ะแม่คู่ว่าเก้า แม่คู่ว่าเก้าแต่ปกติ เก้าเราจะเขียนไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ เออ อันนี้เจ็ดไหม เนาะค่ะคิดว่าเจ็ดแหละค่ะนี่อันนี้หนึ่งแน่นอน อันนี้เฮ็ดจังไดก็เป็นหนึ่งค่ะนี่หนึ่ง แต่บัดนี้ ปู่มักหลอกเฮาอยู่เด้ค่ะ จะเป็นเลขเจ็ดเอ้ยจะเป็นเลขเก้าหรือเลขหกเนาะค่ะสิเป็นเลขเก้าหรือเลขหกเพราะว่ามันคล้ายๆกันเนาะค่ะมันคล้ายๆกัน แต่แม่ครูมักแห้งก็คือหนึ่งเจ็ดเก้า เอาลองเอาไปพิจารณาเมืองเด้อค่ะนี่เป็นตัวเลขปริศนาของปู่แล้วอีกตัว คืออย่างคะ เป็นสามเจ็ดหรือเป็นสองเจ็ดคะ อันนี้เป็นสามเจ็ดหรือเป็นสองเจ็ดแต่แม่ครูตีเป็นสองเจ็ดวันที่เราเอาเอาเอา เอาดวงใจพญานาคนะคะคือหัวใจพญานาคไปบวงสรวงนี่คือยอดเงินมือนั่นเนาะค่ะที่เพิ่นเอ่อมาเสียบต้นเงินทุกบาททุกสตางค์แม่ครู่มอบให้วัดเบิดเนาะค่ะเพื่อเพิ่นจะได้ค่าน้ำค่าไฟแน่เนาะค่ะเพราะวัดบ้านนอกเข้าเนาะค่ะเวลาเวลาคนไปวัดอย่างเงี้ยก็น้อยมากนะคะบ่เกิน บ่เกินอันห้าหกคนจังซี่แหมค่ะเวลาเวลาไปวัดเนาะค่ะเพิ่นก็จะทำบุญสิบบาทยี่สิบบาทน้อยมากเนาะค่ะน้อยมากบางหาหลายๆก็สิสิบคน ยกเว้นวันพระใหญ่เนาะค่ะวันพระใหญ่นี่ก็สิหลายจักหน่อยเอ่อวันศีลน้อยก็สิบ่ปานใดเนาะค่ะแต่วันศีลใหญ่เนี่ยจะเยอะเนาะค่ะเอ่อแล้วเพิ่นก็สิไปทำบุญเสียบต้นเงินต้นหยังผู้ละ เอ่อยี่สิบบาทห้าสิบบาทเนาะค่ะหรือว่าร้อยหนึ่งจังซี่เนาะค่ะแล้วเงินอันจำนวนนั้นเพิ่นก็สิเอามาร่วมกัน ร่วมกัน อันนึงเพิ่นก็จะแยกไว้เนาะค่ะแยกไว้ไว้ถ้าเสียค่าน้ำค่าไฟ อ่าส่วนหนึ่งเพิ่นก็จะใส่ซองให้พระไว้ถ้าปัจจัยอ่าใส่ให้พระอยู่เทิงบาทเพื่อเอาไว้ให้อ่าพระสงฆ์เพิ่นได้ใส่ส่วนตัวของเพิ่นเนาะค่ะวัดบ้านนอกน่ะ ค่าน้ำค่าไฟก็ลำบากเนาะค่ะแม่ครู่ก็เลยบ่เอาเนาะค่ะแม่ครู่บ่เอามาจักเทื่อดอกค่ะค่ะไปจัดงานอีหยังอยู่ในวัดบ่ว่าเงินอีหยังก็สร้างเนาะค่ะแม่ครู่ก็จะให้วัดไปเบิดวันนั้นได้ทั้งหมด สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทเนาะค่ะแต่แม่ครู่บวงสรวงย่ำได้ออกย่ำนั่นเด้อค่ะ อันนี้เด้อค่ะอันนี้เด้อลองเอาไป ลาวดูนะคะลองเอาไปเล่าห้าน้อยเมืองเด้อมือนี้เด้อ นี่แหละค่ะสอง สามสองห้าศูนย์หรือสองเจ็ดนี่แหละค่ะสองเจ็ดอันนี้จะเป็นหนึ่งเจ็ดเก้านะคะลองเอาไป เล่าพัฒนาเมืองเด้อแต่ว่าอันนี้เป็นเลขรัฐบาลไทยเนาะค่ะแต่ว่าแม่ครู่ไปจิบจับลอตเตอรี่มาปึ่งบ่ใจมีแต่เจ็ดเก้า สาธุเด้อปู่เอ้ยลูกขอเด้อนี่กำไรอันกำไรถือเลขถือเบอร์แม่ครู่ก็ได้แล้วนี่เอออยากได้แห้งไปเครื่องมือพุ่นนะนี่นี่ไปตั้งแต่เช้าๆนี่จนฮอดบ่ายสามบ่ายสี่โมงนี่จังได้อดีมาโอ้ยอืมได้มากก็ได้มาจะแม่นอันลำบากยากเย็นค่ะ ได้สิบเสียนท่านผู้ชมบ่ได้หลายเด้นี่ได้สิบเสียนหนึ่งเออกำไรนะโมเพิ่นว่ามื้ออื่นจังมาเอาเด้อกำลังเดินทางเพิ่นว่าเนาะค่ะผู้ที่ไปนอนอยู่พุ่นก็นอนโอ้เบาแล้วก็ตะลิตัวหนูของเนี่ยอยากให้ เอฟ ซี ได้ <laughs> ก็เลยเที่ยวไปเที่ยวมาแม่นได้คือบ่ได้บุค่ะเที่ยวดูหลายค่าน้ำมันกินเบิดละมั้งแม่ครู่ว่าน่ะนะอืมแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ แม่ครู่อยากให้มีโอกาสครั้งหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่ามันหาโอกาสไปยาก ยิ่งผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะถ้าลางคนก็อยู่ชะอำระยองอยู่ไอ้อันประจวบจังซี่เนาะค่ะหรือว่าอยู่อันพูดแม่ค่ะภาคใต้จังซี่เอ่อ เอฟ ซี แม่ครู่อยู่ต่างจังหวัดภาคใต้หลายๆเด้อค่ะเออเพิ่นก็ส่งมาตังจังซี่ก็มีแม่ค่ะอืม เพิ่นบอกว่าแม่ครู่บูชาให้แน่ ก็เลยว่าโอ้ย ให้แม่ครู่มึงกันเด้อว่าแม่ครู่สิได้บ่ค่ะได้มาแม่ครู่ก็จะเอามาให้เนาะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดแม่ครูได้มาแม่ครูบ่ได้เอาว่างไว้ทั่วทีทั่วแดนเลยเด้อค่ะเพราะว่าเอ่อของของท่านท่านปลูกเสกอย่างดีเนาะค่ะแม่ครูก็หาตู้มาใส่อย่างดีหาขันโตกมาใส่เก็บไว้บูชาพุ่นเด้ ก่อนที่ทุกคนจะได้ไปแม่ครูก็สาธุแล้วสาธุอีกเด้อก็กราบก็ไหว้เพิ่นเนาะค่ะอย่างน้อยๆก็มีบุญบารมีเฮาเฮามีบุญบารมีเด้เฮาจังได้เพิ่นมานะคะก็กราบสาธุเนาะอืมเพิ่นว่าของปลอมว่าซั่น แม่ครูว่าในนี้ไม่มีของปลอมเนาะค่ะแม่แม่นสีจังได้ก็สร้างขอให้เป็นพระอาจารย์เป็นคนเอ่อปลุกเสกแค่นี้แม่ครูก็ดีใจแล้วนะคะผู้ใดเฮ็ดแม่ครูบ่รู้ดอกหรือว่าผู้ใดเอามาจังซั่นแม่แม่ครูก็บ่รู้ดอกแต่แม่ครูอยากรู้แค่ว่าปู่ปลุกเสกให้หรือเปล่าเท่านั้นเนาะค่ะเออแต่บัดนี้แม่ครูรู้แล้วว่าเพิ่นปลุกเสกไปอีหลีมาอีหลีเนาะค่ะ เอ่อจนจนส่วนกันพุ่นล่ะว่าแม่ครูว่างบ่มื้อนี้มื้อนี้ไปนำกันบ่จังซี่เห็นไหมค่ะก็อยากไปอยู่เนาะค่ะอยากไปอยู่อืมมื้อนี้ก็มีแขกมาเยี่ยมค่ะ แม่ครูว่า ปู่เนาะค่ะปู่ที่เอ่อแม่ครูให้เพิ่นเล่นน้ำอยู่หน้าเนี่ยหน้าเทวาลัยเนี่ยเนาะค่ะมันฮ้อน มันฮ้อนเนาะค่ะ แม่ครูเลยให้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดโดมออกไปข้างหน้าจักหน่อยเพื่อเพื่อจะให้เย็นๆเนาะค่ะให้เพิ่นเย็นจักหน่อยเพราะว่าช่วงนี้มันร้อนเนาะมันร้อนแล้วก็สิให้เฮ็ดห้องเพิ่นนี่เย็นอีกจังซี่เห็นไหมค่ะ งูเขียวค่ะ งูเขียวปีนขึ้นเทิงหลังคาเลยค่ะเออกระโดดใส่เลยมาค่ะงูเขียวกระโดดขึ้นมามาอยู่เทิงหลังคาสงสัยดีใจแห้งเนาะเอ่อ ตอนตอนไปกาฬสินธุ์เนาะค่ะตอนไปกาฬสินธุ์แม่ครู่ก็เห็นกระโดดคือกันแม่ครู่ก็ได้ถ่ายทำให้ทุกคนเมืองแต่ว่าถ้าอยู่ในกลุ่มน่ะจะเห็นเนาะค่ะจะเห็นว่าแม่ครู่อ่ะเอ่อได้ได้ได้ถ่ายให้เมืองตัวใหญ่อยู่ค่ะเดี๋ยวนี้ยังอยู่เทิงหลังคาอยู่เด้ค่ะอยู่เทิงหลังคาบ้านปูนี่งูเขียวตัวใหญ่อยู่เด้ <laughs> ตัวบักใหญ่ได้ค่ะยังเฮ็ดลงงองอยู่น่ะนะเลี้ยวขึ้นไปก็เห็นคือเก่าอยู่นะคะ ก็ต้องปล่อยค่ะถ้าถ้าเอางูมาอยู่ที่นี่แม่ครูจะไม่เคยไม่เคยทำร้ายนะคะแม้แต่อยู่ผงข้างหน้าเลยเนี่ยค่ะอยู่ข้างหน้าแม้แต่บ้านน้องแอ๊กนะคะอยู่แล้วอยู่เลยไม่หนีค่ะบ่หนีแต่แม่ครูแค่ไล่เนาะค่ะ ไล่เนาะไล่แต่ก็คือเอ่อจะมัดระมัดระวังหน่อยเวลาเราเดินเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมึงว่าเออแต่นานๆค่อยจะไม่เห็นนะคะถ้าเห็นก็คือได้โชคเลยเนาะค่ะเอาอันใดแม่ครู่ก็อธิบายให้ฟังชัดเจนแล้วนะคะให้เน้นไปเลยเนาะค่ะเน้นที่ปูบอกเนาะค่ะคือเพิ่นฮอไปแล้ว คือฮอนี่ก็เป็นฮอเลขเจ็ดกับเลขเก้าเนาะค่ะเลขเจ็ดกับเลขเก้าเจ็ดกับเก้าเนาะค่ะเจ็ดกับเก้าแม่ครู่นาจัดได้จัดเต็มแล้วค่ะล่องลงมาเนี่ยเพิ่นก็ฮอไปอีกนะคือเจ็ดสองเนาะค่ะ แต่ในขันครูเราเมื่อคืนนี้มีแต่หนึ่งห้าล้วนๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นลองเอาไปพิจารณามึงเนาะค่ะลองเอาไปพิจารณามึงหรือว่าผู้ใดอยากเอ่อเอา ตัวเลขที่ นี่ค่ะ แต่วันนั้นเอ่อปู่ปู่ดำให้กับพระอาจารย์ไปอีก สองพัน เนาะค่ะรวมเป็น ห้าพันสองร้อย นะคะหักรวมเป็น ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทเนาะค่ะมือนั่นเนาะรวมเป็นทั้งหมดคือ สองพัน ให้ปัจจัยให้เอ่อ ให้ให้กับเอ่อหลวงพ่อไปใช้ส่วนตัวเนาะค่ะไปเติมน้ำมูกน้ำมันเดินทางเนาะค่ะนั่นก็คือเอ่อ สองพัน บาทแต่ สามพันสองร้อย นี่คือเอาไว้ค่าน้ำค่าไฟนะคะ ค่ะเอาค่ะผู้ใดสนใจเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นเอ่อกำไลหรือ จะมีทุกสีเนาะค่ะมีทุกสีแต่จะมีสีไหนมั่งเอ่อค่อยทักไล่มาเนาะค่ะแต่อันนี้จะเป็นกำไลที่คู่กันกับ ตัวนี้นะคะคือเบียร์แก้วนะคะเบียร์แก้วนี้ ไปเมื่อกี้ไม่ได้เลย ไปเมื่อกี้บ่ได้เนาะค่ะเอ่อ ถ้าถ้าไม่ไม่ได้ก็ <laughs> ไปแย่งคนว่าหาอันโฮกันนี่แหละค่ะมันบ่ได้เลยค่ะเบี้ยแก้นี้ไม่ได้เลยแม่ครูก็เลยไปแย่งเขามาเนาะค่ะโอ้ยจังใดก็ขอแน่ขอน้ำแน่เสียนะอุ้ยค่ะแม่นเนี่ยนี่ก็สิตีเอาสะดอกว่าสั่นเพิ่นว่าแต่ว่าแม่ครูเลยว่าขอน้ำแน่ลิตัวแน่ก็เลยว่าจังซี่เพิ่นเลยให้หกอัน ค่ะเอา วันที่ยี่สิบเก้านะคะมึงมามึงกันว่าปูจะฟันตัวใดเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นฟันมายังไงเก้ากับหกก็มา เพิ่นว่าเนาะค่ะถ้าเก้าศูนย์บ่มา บักซื้อมึงไปเล่นขี้ตุ่มเลย และมือวันที่ยี่สิบเก้าที่จะถึงนี่ ปูกับบักซื้อ สิท่ากันโตใดมาเนาะค่ะ แม่ครู่สิจับอัน น้องแอดนี่หรือบักซื้อนี่ไปเล่นขี้ตุ่มจักมืออยู่ค่ะถามแม่ครู่ว่าเป็นแผล ค่ะอันนี้เป็นแผลเลยไปเล่นนำบ่ได้เนาะค่ะเอาคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กันนะคะแม่ครูยังจะเป็นสะพานบุญให้กับทุกคนค่ะขอบคุณที่กดไลค์นะคะสวัสดีค่ะ